ครับวันนี้มีโจทย์มาแก้ปัญหากันอีก ให้หาค่า stress หรือว่าความเค้นในสายเคเบิล ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก นิ้ว รับน้ำหนักแท่งโลหะแท่งนี้ น้ำหนัก หกพัน ปอนด์ ความยาว สิบ เมตร ครับ เราก็จะมีสูตรเรื่องของ stress เท่ากับแรงหารพื้นที่ เอาละ ทีนี้เรามาดูไดอะแกรมตรงนี้นะ ครับ เขียน free body diagram เนาะ ก็จะมีแรงตรงนี้ขึ้น แรงดึงตรงนี้ขึ้น น้ำหนักกดลงของแท่งโลหะ หกพัน ปอนด์ ระยะ ห้า เมตร ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะ take moment เนาะ take moment รอบจุด C เท่ากับศูนย์ในสภาวะสมดุลนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้เป็น T แต่ว่าต้องแตกแรงไปไปในแนวดิ่งแกน Y ก็เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ สาม ตรงนี้ ห้า สาม กับ ห้า เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น square root ของ สาม ยกกำลังสอง บวก ห้า ยกกำลังสอง นะครับ เพื่อจะเอามาคูณ factor ตรงนี้นะ ก็เท่ากับ square root สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นแรงที่มาในแนวดิ่งแกน y ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สาม หาร square root สามสิบสี่ t นะครับ t คือในแนวในแนวทะแยงตรงนี้ แตกออกมาจะเป็นค่านี้ครับ พอเรา take moment ปุ๊บ เราก็จะ อันนี้คือจุด C take moment เราก็จะใช้ค่านี้ เอาละ take moment เท่ากับศูนย์ด้านไหนบ้าง ก็เป็น t คูณห้าก่อน ห้า t อันแรกนะฮะ จุดหมุนอยู่ตรงนี้ t คูณห้า ห้า คือตรงนี้นะ t คูณห้า บวกกับ บวกกับ เอ่อ สิบ สิบ เมตร คูณด้วย สาม หาร square root สามสี่ ครับ แล้วก็จะเท่ากับ เท่ากับตอนขาลงละ ห้า คูณ หกพัน อ่า อันนี้ ห้า ที อันนี้ต้องมี t ด้วย อ่า มันมี t อยู่สองจุด ตรงนี้ต้องมี t ด้วย ห้า T อันนี้เท่าไหร่ ตัวนี้สาม สามสิบหารรูทสามสี่บวกกับห้า ด้านนี้นะครับ เราดึงตัวแปร t ออกมาเนี่ยห้าบวก ตรงนี้สามสิบ สามสิบหาร รูทสามสี่เท่ากับ สิบจุดหนึ่งสี่ห้า t เราดึงตัวแปร t ออกมาแล้วด้านนี้ก็คือ สามหมื่น เนาะย้ายตัวนี้ลงไปเพื่อหาค่า t กับ สามหมื่น หาร สิบจุดหนึ่งสี่ห้า เท่ากับ สองเก้าห้าเจ็ด จุดหนึ่งสอง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พอเราทราบค่า t ละ หา stress ใช่ไหม ถ้าหา stress ก็เข้าตรงนี้อ่าก็ยกตัวเลขนี้ไปเท่ากับอ่าเดี๋ยวเขียนข้างบนดีกว่า อืม เขียนตรงนี้ สองเก้าห้าเจ็ดจุดหนึ่งสอง อ่าอันนี้เป็นโจทย์เขาหา เขาให้หาตรงนี้ พื้นที่เท่าเท่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ยกกำลังสอง พายส่วนสี่นะพื้นที่ เพราะว่าเขาให้มาแค่ diameter นะ stress เท่ากับ แรงหารด้วยพื้นที่ พื้นที่ของเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก เนี่ย ก็คือพาย d กำลังสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จับพวกเนี้ยเป็นคำตอบเลย ก็หารเลย พอหารปุ๊บ สี่ก็พลิกขึ้นนะ ตัวสี่เนี่ยพลิกขึ้นไปคูณ อ่ะ ย้ายเลยเนาะ ไปคูณสี่ตรงนี้นะ แล้วก็หารกันตามปกติ บวกลบคูณหารกันตามปกติ สองเก้าห้าเจ็ดจุดหนึ่งสองคูณสี่หาร หารพาย เครื่องนี้มีพายไหม มี โอเค หารพายแล้วก็หารอีกที หารจุดสามหก เท่ากับ หนึ่งศูนย์สี่ห้าแปดจุดหกเจ็ด เป็นค่า stress นะครับ เขาให้หาค่า stress นะตรงนี้ เขาเป็นหน่วยเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะบางทีก็เขียนเป็น พี เอส ไอ ก็ได้ นะหรือว่า พี เอส ไอ นะปอนด์ต่อตารางนิ้ว โอเค นี่คือคำตอบแล้วครับ